การเปิดงานมหัศจรรย์งานช้างค่ะ ช่วงเช้าเพิ่นก็มีการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และก็ช่วงแลงนะคะก็เป็นช่วงเวลา 18 นาฬิกาก็มีการเปิดนะคะงานนะคะที่เวทีกลางสนามกีฬาศรีณรงค์ค่ะ โดยนายประภาส ศรีจันทร์เวียง รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานเปิดงานทะสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ 2568 ค่ะ ถือเป็นการปฏิบัติสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นมาอย่างยาวนานค่ะ สำหรับปีนี้เป็นปีที่ 65 แล้วสำหรับการจัดงานนะคะ วัตถุประสงค์ก็เพื่อเผยแพร่ประเพณีศิลปะวัฒนธรรมที่งดงาม ความผูกพันของคนกับช้าง รวมทั้งมีการกระตุ้นเศรษฐกิจให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลในโครงการคนละครึ่ง พลัส เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์และก็จังหวัดใกล้เคียงนำค่ะ ปีนี้กำหนดจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ 15 ถึง 26 พฤศจิกายน ที่สนามแสดงช้าง และก็สนามกีฬาศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวให้เป็นที่ฮู้จักของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ รวมไปถึงการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีศิลปะวัฒนธรรมพื้นเมือง การแสดงช้างที่เป็นสัตว์สัญลักษณ์ของชาติไทยให้คงอยู่สืบไปนำค่ะ